สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับบรรยากาศ ย่ำบ่ายๆครับผมอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนอยู่ครับพี่น้องเนาะมือสองมือนี้ครับผม ครับรักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้องครับดื่มน้ำเย็นๆครับ เอาครับพี่น้องวันนี้ เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตาม ต่อแนวทางเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขล่างปู่ลพบุรีครับผมครับ เลขล่างปู่ลพบุรีครับ งวดว่าหันปู่กับรุดเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ เพราะว่าเลขออกเลขเบิ่นก็ต้อง เข้าใจคือว่าเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเซียนเพิ่นแต่ หลายท่านเพิ่นก็ว่าถ้าเป็นเลขเบิ่นเลข หามนี่เพิ่นก็ เลขมักจะหลุดครับผมสูตรคำนวณของแต่ละเซียนเพิ่นจะบ่ค่อยจับเลขเบิ่นครับพี่น้องเนาะครับเอา งวดวันที่ 16 เมษายนก็สู่กันต่อครับผมเลขของปู่ลพบุรีเลขล่างอย่างเดียวครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขล่างปู่ลพบุรี เก่ามาแชร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาแชร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของปู่ลพบุรีเลขล่างกันเลยครับ ปู่ครับ
พร
เก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
เชิญพรอันนี้ล่างนะ
ครับ ครับปู่
ล่างของที่16 เมษา
ครับเลขล่างครับผม
งวดที่แล้วตาย บอกไปทีขออภัย99ของปู่5ตัวไม่หลุดมาสักตัวเลย
ครับ ครับ โอ้เลขออก99 ครับผม
ล่วงหมด ล่วงกันเป็นแถบเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ อ้าวตั้งหลักเอาชุดตั้งหลักมาไปก่อน5ตัว
ตั้งหลักครับผมเลขวินกันครับผม
013
013
79
79
ดับใครก็แล้วแต่ไม่ดับใครก็แล้วแต่พิจารณาไม่น่าจะมันไม่เคยผิดมันจะผิดซ้ำหรือเปล่าไม่รู้แต่มันไม่น่าผิด
ครับผม
จับคู่
จับคู่
03
03
07
07
73
73
71
71
ชุดนี้ตัวชอบเน้นขีดเส้น
ครับผม ตัวเน้นตัวชอบครับผม
ตัวกัน
ครับผม
72
72
71
71
79ตัว9ไม่ไป
79ครับผม
มีแค่นั้น
ครับ
นี่ข้างล่าง
ครับผม เฉพาะล่างครับผม
เฉพาะล่าง
เล ขวินนี่ก็คือ10หน่วยอยู่ในนี้เลยครับผม
อยู่ในนี้
ครับ
ปกติถ้ามันมาตัวเดียวมันจะอยู่หลักสิบเลยนะ เก้ามันจะเห็นไหมล่ะ
ครับผม
มันเพิ่งงวดที่แล้วนี่แหละหลุดทั้งหมดเลยไม่มีสัก10หน่วย แล้วกันมันมาตัวเดียวมันจะมาหลักสิบหมดเลย
อืม
ทีนี้ก็มองดูว่า0กับ7ตัววิ่ง
วิ่ง
0 กับ7ล่าง
ล่าง ครับผม0กับ 7
ตัววิ่ง0กับ7
ครับปู่
แล้วหลวงปู่ว่ามันจะมาหลัก10มันจะ10หรือเปล่าไม่รู้ ไอ้0กับ7เนี่ยหลวงปู่จึงยืนว่า4หางเมื่อกี้อ่ะ
ครับผม
เน้นเลย4ชุด
ครับ03 07 73 71ครับผม
ใช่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 
ตัวเน้นหลัก10ครับผม
เพราะว่า
0กับ 7
ในหลักหน่วยมันมีอีกสูตรหนึ่งมันมี3กับ7เข้ามาแล้วมันมี2ตัวหนึ่งปนอยู่ก็มี9ตัวหนึ่ง ก็เลยว่าดึงไอ้ตัวนี้ออกมาเสียบกันไว้3หางคือ72ใช่ไหม
อ๋อครับผม ครับผม
นั่นแหละชุดคู่กัน แต่ตัวเน้นก็คือ03
อืม
07 73 71 มันอยู่ใน15ตัว
ครับผม ครับ ครับ
มีเท่านี้แหละข้างล่าง
อืมครับผม
ถ้าถามใจชอบคือชอบ7
ครับ7กับ0นี่ชอบ7มากกว่าใช่ไหมปู่
ใช่ใช่ชอบ7มากกว่า
ครับ
แต่ก็เป็นไปได้ทุกอย่างใช่ไหม99มันก็ออกมากินเซียนหัก ค่าเซียนหมดหักปากกาเซียนหมด
<laughs> ครับผม99ครับ โอ้ครับ
กลัวไม่ไปหมดนะดับปู่ก็ดับดับอย่างแม่หวินแหละปู่ก็ดับแต่9 ก็ดับแต่ว่ากลัวไปไม่หมด
ครับผม ครับ
เพราะว่ามันมี9ล่าง9บน9มาเชียร์ใครดูนะมันจะต้องอยู่ทางหนึ่งถ้ามันอยู่ล่างมันบนก็ไม่อยู่ถ้ามันอยู่ข้างบนล่างมันก็ไม่อยู่ หลวงปู่สังเกตมาขนาดนั้น
งวดนี้ก็จะมีเหลือเหรอครับผม
ตอนนี้มันต้องเหลือตัวหนึ่งทางหนึ่งด้วย
ครับผม
ไปดูซิว่าจริงไหมเพราะว่าข้างบนมันออก907ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มันเคยเอา07ลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดึงถ้าแม่งข้างบนไปหมด99ข้างล่างมันต้องเหลือไม่หลักสิบก็หลักหน่วยมันต้องเหลือตัวหนึ่ง
อืม ครับผม
มันจะเคยไม่เคยหลุดให้ปู่เคยสังเกตมามันเป็นแบบนี้
อืมครับ
เมื่อปู่ก็เลยกันไว้07กับ79นี่คือตัวเต็งก็คือ07มันกอดคอกันได้
ครับ
และไอ้79นี่คือค่า9อยู่ ถ้ามันดับอยู่ไอ้4ชุดแล้วต้องออกชุดหนึ่งแทบไม่ต้องกลับ
โอ้ดักไปหมดแล้วครับผม
ได้เพราะว่าปู่ว่ามันวางหลักแล้วอ่ะ
ครับ ครับผม
ไอ้เกกลับก็กลับนิดหน่อยไม่ต้องกลับมากปู่วางหลักไปแล้วอย่างเนี้ย
ครับ เอา
นี่แหละนี่ตอนนี้แหละล่าง
เราเลขล่างปู่ลพบุรีครับผม
แต่ก็เจริญพรแต่ทางเจียนแล้วมีแค่นี้แหละ
ครับ ลูกหลานก็
ถ้าถามก็ชอบ4 ชุดนี้แหละ
ครับ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม
มันชุดเดียวมันอันตรายอยู่
ครับ
อันไหนก็เป็นไปได้เจริญพรขอให้
ครับผม ครับ
FC ทุกคนก็พิจารณา5ตัวนี่น่าจะอยู่2ตัวแหละ
ครับ01379ครับผม
ต้อง
ครับ เอา ก็จะรบกวนปู่เท่านี้เด้อครับผม
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ
เพลงปังๆกันทุกคน
สาธุครับผม ครับพี่น้องครับผม เลขล่างปู่ลพบุรีเนาะพี่น้องเนาะครับผม งวดว่างหันปู่กันหลุดครับผม เลขออก 99 ครับผม ครับ เอามาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ สู้กันต่อ เลขปู่กะบ่หลายหางครับผม คัดมาให้เน้นๆ มีเลขวินกันพร้อมครับ เลขวินหรือว่าเลขมาครบล่างของปู่นี่ก็คือ 01379 ครับผม 01379 ครับผม เกือบจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม มีศูนย์ตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ครับผม ครับ 01379 ครับผม ครับ จับคู่ครับ ปู่ก็เน้นอยู่สี่หางนี่เด้อครับผม จับคู่ก็จะมี 03 07 73 71 ครับผม ครับ นี่คือชุดเน้นของปู่ครับ ปู่ว่าเลขวินหรือว่าเลขมาครบของปู่นี่ ถ้ามาตัวเดียวมันจะกลายมาเป็นหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปู่ถึงยืนพื้นไว้ 7 กับ 3 นะครับผม เอาโทษทีครับ 0 กับ 7 ครับผม แล้วก็ในส่วนตัวกันก็จะมี 72 71 แล้วก็ 79 ครับผม 72 71 79 ครับ แล้วก็ล่างปู่ให้วิ่ง 0 กับ 7 ครับ เน้นหลักสิบครับผม 0 กับ 7 หลักสิบล่างครับ เน้น 7 เด้อครับพี่น้อง เน้น 7 ครับ นี่ก็เป็นแนวทางเลขล่างปู่ลพบุรีครับผม พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผม เพราะว่าเลขปู่ก็มีอยู่สี่หางเน้นเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ 03 07 73 แล้วก็ 71 ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 เมษายน 66 ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ